เริ่มเฮ็ดเวียกตอนแลงค่ะ
ฮัลโหล สบายดี สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับช่องสาวหล้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง โอเค น้องหล้าสิมาบอกว่ามื้อนี้เนาะ เอฟ ซี ก็ได้ถามเข้ามาว่า คนลาวกับคนจีนหรือว่าคนเวียดหั้นนะ เวลาเฮ็ดเวียกจั่งใดจั่งรู้ภาษากัน หรือว่าจั่งใดจั่งแบบอยู่นำกันได้เนาะ ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันได้หั้นนะพี่น้อง น้องหล้าสิเว้าสู่ฟังเด้อ ก็คือว่าคนเวียดหรือว่าคนจีนมาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวเนาะ เขาเจ้าเว้าภาษาลาวนะพี่น้อง บ่ได้เว้าภาษาจีนหรือว่าภาษาเวียดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าส่วนหลายก็สิรู้ภาษาลาวเนาะ แล้วก็คนลาวก็คนงานธรรมดาแบบนี้ก็แบบว่าเรียนบ่จบฮอดไสนะ บางทีก็ มสาม มสี่ มจบ มเจ็ดเนาะพี่น้อง บ่ได้จบมาแต่ไสพี่น้อง ก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำจั่งหั้นนะ บ่ได้ไปเรียนต่อบ่ บ่มีทุนไปเรียนต่ออิหยังเนาะ ก็เลยว่ามาเฮ็ดเวียกนำเวียดนำจีนเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เราก็มีบริษัทเวียดจีนมาเฮ็ด อ่า ตั้งแบบเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง มาปลูกกล้วยบ่ หรือว่าเฮ็ดกกหมากมี่อิสัง ปลูกอิหยังอิหยังหั้นนะพี่น้อง แรงงานลาวก็เพราะว่าบ่มีเงินสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง ส่วนหลายคันไปไทยก็สิใช้เงินหลายเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง แล้วก็ค่าห้องพักค่านี้ค่านั้นพี่น้อง เราก็บ่มีเนาะ ก็เลยว่ามาหาเงินนำเวียดนำจีนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนจีนก็กับคนเวียดก็เว้าภาษาลาวเป็นเนาะ แบบสื่อสารกันทางภาษาลาวเลยพี่น้อง เพราะว่าคันเว้าภาษาจีนภาษาเวียดนี่แน่นอนต้องงงกันเลย เพราะว่าส่วนหลายคนมาเฮ็ดเวียกก็สิเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนชาวหนุ่ม คนเด็กน้อยหยังประมาณนี้เนาะ เขาก็มาเพราะว่าเขาบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ เขามาเฮ็ดก็พอได้ซื้อกินซื้อยากพี่น้อง บ่หวังได้เก็บดอกพี่น้อง อ่ะโอเค เราก็มีเรื่องสิเว้าแบบนี้กันเลย อ่า น้องเหนียวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกคือเก่า มื้อนี้ก็เฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้อง มาเฮ็ด อ่า ตัดใบกล้วย ตัดลูกกล้วยคือเก่าเนาะ เช่นเก่าเช่นเดิมเรานี่แหละจ้า ตอนนี้เราก็ได้พักผ่อนเนาะพี่น้อง พักผ่อนเพราะว่ามันเมื่อยแรง ตอนเวียกบ่เห็นก็พักคือเก่าจ้า โอเค ตอนนี้เราก็ไปหาเฮ็ดหม้องล็อกใหม่พี่น้อง ล็อกนี้เราเฮ็ดแล้วเนาะ เราก็มาเฮ็ดหม้องล็อกใหม่พี่น้องจ้า คนก็หลายหลายนะพี่น้องเอ้ย คนงานหลายโพดเด้ อันนั้นคืออุปกรณ์การเฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็มีหมู่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามีหลายบ้านหลายเมืองเขามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ แต่ว่าส่วนหลายก็สิเป็นคนอัตตปือเนาะพี่น้อง คนมาแต่ภาคเหนือก็สิเป็นคนพงสาลีเนาะ เพราะว่าเขารู้จักภาษาจีนเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนจีนเขาส่วนหลายก็ เว้าภาษาลาวได้น้อยเนาะ แต่ว่าเขาสิมีภาษาแปล แล้วก็พวกมาคุมงานก็คือคนพงสาลีเนาะ เขาเว้าภาษาจีนเป็น แล้วก็เขาเว้าภาษาลาวได้เนาะ แต่ว่าบ่แจ้งปานใดพี่น้อง คนภาคเหนือทางพงสาลีเขาเว้าแบบคล้ายคือจีนเนาะ แต่ว่าพอรู้พอฟังเนาะพี่น้อง พอเข้าใจกันได้นะ เวลาเขาสั่งงานบ่ บอกเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นน่ะ เราก็พอโอเคอยู่เนาะ พอแบบรู้จักแบบว่าพอเข้าใจนำกันหั้นนะพี่น้อง ก็ทำความเข้าใจกันแบบนี้แหละ เพราะว่าเราเองก็บ่จักภาษาจีนภาษาเวียดเนาะ เราก็สื่อสารกันด้วยภาษาลาวนี่แหละจ้า เว้านำกันเนาะ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งพักผ่อนก่อนเนาะ พักผ่อนก่อนตอนสามโมงพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเฮ็ดล็อกใหม่ เทิงอันนี้มื้อนี้ก็มาตัดทางใบตอง แล้วก็ตัดลูกกล้วย แล้วก็ตัดทางกกกล้วยนำเนาะ มื้อนี้ตัดหลายอย่างเลย อันนี้คือบริ อันนั้นเป็นบ่อนที่เขาปลูกกล้วยเนาะ อยู่นี่มีแต่กล้วยเลยพี่น้อง แต่กี้เขาปลูก อ่า อ่า หญ้าเนาะ เขาปลูกอ้อยปลูกสัง แต่ตอนนี้นี่เขาบุกเบิกใหม่เบิดแล้ว เขาปลูก อ่า กล้วยเนาะ อันนี้ยัง ยังบ่ทันได้เป็นหมากเทื่อ กำลังอนามัยกกกล้วยกกสังพี่น้อง บ่รู้คือกันนำเขาพี่น้อง จักสิมาตัดลูกมันเฮ็ดหยัง คันว่าเป็นของเรานะ มีลูกหลายส่ำใดแฮ่งดีเนาะ แฮ่งดกแฮ่งหนา อันนี้นี่เขาให้เหลือกกเดียวพี่น้อง มีลูกหลายก็ตัดถิ้มให้เบิด แล้วก็ให้กกตัวนี้มัน มันเป็นหมากเป็นหยัง แล้วเขาก็สิไปปิดดอกกล้วยเนาะ ปิด ติด ปิดดอกกล้วย แล้วก็ อ่า ตัดปีสัง อันนี้คือตอนเฮ็ดเวียกพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งนี่ เฮ็ดเวียกเขาก็ตัดแบบนั้นแหละในแบบ อ่า น้องชายเพิ่นเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็มีหลายคนได้ปนกันเลยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะ นี่เฮ็ดจั่งซี้แล้วกรรมกรก็สิหลายแหน่ แต่ว่ามื้อนี้นี่เขาแยกกันเฮ็ดหลายเวียกเนาะ บ่อนเราเฮ็ดก็ประมาณอยู่ซาวปลายกว่าคนเนาะ บ่อนเราเฮ็ดนี่ แต่ว่าน้องหล้าก็เฮ็ดเวียกประจำเลย อันนี้คือตั้งแต่มาแหละ เฮ็ดมาฮอดมื้อนี้ก็เป็นสี่ห้ามื้อแหละ ยังบ่ทันเปลี่ยนเวียกเทื่อเนาะ ยังเฮ็ดเวียกเก่า ยังจับอันนี้คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็แอบ แอบถ่ายนะ ตอนหัวหน้าบ่เห็น <laughs> คันหัวหน้าเห็นก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้พักเนาะ เขาบ่ทันฮอดโมง เพราะว่าฮอดโมงก็สิบโมงครึ่งพู้นล่ะจั่งสิได้พัก โอเค ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องพักผ่อนบัดนี้ นี่ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาสิบโมงสามสิบนาทีเนาะ ก็เมือนิคมบัดนี้พี่น้อง พักผ่อนแล้วจ้า พากันย่างเมือพี่น้อง ความมันไกลเลยนี่พี่น้องเอ้ย ย่างเมือแต่ล็อกนี่ไปฮอดนิคมความมันไกล เลิกสิบเอ็ด เอ่อ เลิกสิบโมงครึ่งนี่ เมือฮอดนิคมนี่สิบเอ็ดโมงพี่น้อง กว่าสิมาฮอดย่างเป็นชั่วโมงพู้น กว่ามาเมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่มีรถนะ เขาแบบบ่ได้ไปรับไปส่ง มาแต่ตอนเช้าก็ย่างมา ตอนเพลก็ย่างเมือย่างเองนะ ย่างเองมาเองพี่น้อง แต่ว่ามาแต่บ้านเราก็ขี่รถเจ้าของมาเนาะ ขี่รถจักรมา โอเค ตอนนี้มาตัดภาพที่หอบแรงเลย อันนี้คือกรรมกรออกเฮ็ดเวียก ตอนแลงพี่น้อง นี่เขาก็สิถืออุปกรณ์หลายๆอย่าง เพราะแต่ละคนเฮ็ดเวียกต่างกันเนาะ คนก็สิหลายจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ คนหลายหลายอันนี้ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย คนมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยอิหยังก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละ หลายขนาดคนเนี่ย แล้วนี่เราก็มาเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลงเลย เพราะว่าน่าจะแม่นตอนสี่โมงนะน้องหล้าถ่ายคลิปอันนี้ เพราะว่าตอนเฮ็ดเวียกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มีแต่ถ่ายจั่งซี้แหละ ลักถ่ายเอาว่าซั้น เพราะว่าเพิ่นให้ถ่ายอยู่ แต่ว่าเราก็แบบว่ามีความเกรงใจหั้นนะ ย้านว่าหัวหน้าใหญ่มาเนาะ คันว่ามีแต่พวกคุมงานเฮ็ดก็เขาบ่ได้ฮ้ายดอก มีแต่บอกว่าเออให้เฮ็ดให้ถูกตามที่เขาบอกเนาะ เราก็ตัดซี้แหละ แล้วก็เฮ็ดได้แล้วเนาะ ตามที่เขาบอกนี่ ตัดแบบนี้เลยจ้าทุกคน และน้องหล้าสิให้เบิ่งนี่คือตอนเขาปิดดอกกล้วยนี่แหละ นี่จะเป็นกล้วยของเขา เขาปิดดอกเขาก็สิเอาโตเป็นแบบนั้นไว้อยู่หั้น ว่าเขาว่าย้านยางมันสิติดใส่กันนะ เขาก็สิติดหม้องนั้นเนาะพี่น้อง นี่แหละการเฮ็ดเวียกอยู่นำคนเวียดหรือว่านำคนจีนก็แบบนี้เลยพี่น้องเนาะ การสื่อสารปากเว้านำกันก็คือ อ่า มีคนแปลภาษาให้เนาะ เพราะว่าคนจีนเขาก็อาจสิบ่ค่อยรู้ภาษาลาวปานใด แต่เขาก็มีคนแปลภาษาให้ แล้วก็คนมาคุมงานเราก็คือคนลาวเนาะ คนมาแต่พงสาลี เพราะว่าเขารู้ภาษาลาว แล้วก็เขารู้ภาษาจีนนำเนาะพี่น้อง ก็สบายให้แก่พวกกรรมกรเนาะ เพราะว่ากรรมกรนี่ค่อนข้างแบบว่ามีแต่พวกบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ คันเรียนหนังสือก็มีแต่ว่าจบ ม.เจ็ด เท่านั้นแหละพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกนำจีนเบิด เพราะว่าเราทุนต้นทุนน้อยว่าซั้นซะ คันมาเฮ็ดอยู่นี่ก็แม่นอยู่ เวียก อ่า เงินได้น้อย แต่ว่าที่พักที่หยังก็คือว่าฟรีเบิดเนาะพี่น้อง มีแต่เราก็ถือข้าวถือน้ำมากิน แล้วก็ไฟน้ำเขาก็เสียของเขาเองเนาะ เราก็บ่ต้องได้ดิ้นรนว่าต้องได้เสียค่าไฟค่าน้ำ เพราะว่า อ่า ค่าแรงต่ำ ถ้าเราเสียค่าน้ำค่าไฟก็คงเป็นไปบ่ได้ เพราะมันบ่รอดเลยหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ก็มีเขาขายเครื่องอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องหล้าสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่นี่ก็มีคนเวียดขายเครื่อง มีทุกอย่างเลยนะพี่น้องในร้านเขานะ เดี๋ยวมีมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ คลิปใดคลิปหนึ่งน้องหล้าสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้ว ย่างเมือกันเลยพี่น้อง เราก็สิย่างเมือคือเก่า อันนี้ก็สิเห็นภาพแบบว่าคือเก่าเกี่ยวกับ อ่า ตอนเราเปิดคลิปกับตอนไปเฮ็ดเวียกเนาะ อันนี้เราก็ย่างเมือคือเก่าพี่น้องจ้า ค่ำแล้วจ้า โอเคกันเลย สำหรับคลิปวันนี้สิขอจบส่ำนี้เด้อ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปน้องหล้า บ๊ายบายจ้า.